สวัสดีครับท่านผู้ชม ไก่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย มีความต้องการของตลาดสูง เพราะนิยมนำไปบริโภค ได้หลากหลายเมนู เลี้ยงก็ง่าย แต่ปัญหาของไก่ก็คือ ต้นทุนด้านอาหารค่อนข้างจะแพง วันนี้นะครับผมนำวิธี การลดต้นทุนด้านอาหารมาฝากเพื่อนๆครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีผมสุริวัลศิลป์ประสิทธิ์ครับบอกว่าสูตรทำอาหารไก่ที่ลดต้นทุนก็ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ในการเลี้ยงไก่ก็คืออันดับอันดับแรกนะครับ ก็จะเป็น <coughs> หยวกกล้วยนะครับ
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยเอามาหั่นนะครับ
ครับ
มาปั่นมาหั่น
ถ้าใครไม่มีเครื่องหั่นนี่เราก็ใช้มีดหั่นได้
แล้ว มีดมีดหั่นได้แต่ว่าชิ้นมันจะใหญ่มันจะไม่เหมือนเราปั่นปั่นพวกนี้มันจะเป็นฝอยเล็ก
อืม ครับ
ไก่ก็จะกินง่ายนะครับ ทานรับประทาน
อืมก็แนะนำให้ปั่นดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับให้ปั่นดีกว่าครับ ก็คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ
ถ้าเราไม่มีหญ้าหวานนี่เป็นหญ้าเนเปียได้ไหมครับพ่อ
หญ้าเนเปียก็ได้เช่นกันครับ แต่ว่าเราต้องปั่นให้ละเอียดนะครับ ปั่นใช้เครื่องปั่น เพราะว่าหญ้าเนเปียมันจะมีท่อนที่มันแข็ง ไม่เหมือนหญ้าหวานหญ้าหวานมันจะนุ่มกว่านะครับ แล้วก็มีวิตามินสูงกว่าหญ้าเนเปียนะครับ แต่ใช้ได้เช่นกัน ลดต้นทุนได้เช่นกัน
อ๋อ อืม
หลังจากนั้นเสร็จ เราก็เอาแหนแดงมามีส่วนผสม ในการที่ว่าจะลดต้นทุนอีกรอบหนึ่งเพราะว่าแหนแดงเราก็เลี้ยงอยู่แล้วเราก็มาเป็นในการลดต้นทุน
อื ม ครับ
หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะใช้หัวอาหารนะครับ มาเป็นส่วนผสมเพื่อที่จะเร่งให้สัตว์โตเร็ว แล้วก็เจริญเติบโตเร็ว แล้วก็
ครับ
ไอออกไข่ลูกดกๆอะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
ครับ เสร็จนั้นจากนั้นเสร็จก็ใส่ลำอ่อนเข้าไปด้วยนะครับส่วนเนี้ย ประมาณนี้นะครับก็จะใส่ หัวอาหารก็ประมาณหนึ่งปุ้งกีของไอเป็นช้อนแกลลอนประมาณนี้นะครับ
อ๋อครับ
นี่ครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับ ประมาณนี้ส่วนหยวกกล้วยก็จะเท่ากับแหน นะครับ
อืม แหนกับหนวกหนวกกล้วยจะเท่ากัน
ครับจะเท่ากันนะครับ
แล้วก็ส่วนส่วนอาหารอาหารไก่พ่อใส่ไปแค่อันอันนี้เองเหรอครับ
ครับ อันนี้อันเดียวครับอันนี้อันเดียวครับคือจะลดต้นทุนได้เยอะครับ
โอ้อย่างนี้ก็ประหยัดมากเลยเดี๋ยวครับพ่อ
จะลดต้นทุนเยอะเลยครับลดต้นทุนเยอะนะครับหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะมีส่วนผสมในการที่ให้ไก่รับประทานหรือกินเข้าไปแล้วจะขี้ไม่เหม็นก็จะ
อืม
เป็นของน้ำส้มควันไม้นะครับ
โอ้มีมีให้ขี้ไม่เหม็นด้วยเหรอครับพ่อ
ครับขี้ไม่เหม็นไม่มีครับ
อ๋อใส่
ใส่
น้ำส้มควันไม้นะครับ
น้ำส้มควันไม้ครับ
มันช่วยรักษาพวกโรคพวกป้องกันโรคด้วยใช่ไหมครับพ่อ
ได้ได้ครับได้ทุกอย่างครับได้ทุกอย่างครับ
อืม ไอ้น้ำส้มควันไม้นี่สารสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ
สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ หลังจากนั้นเสร็จที่ว่าจะให้ไก่ในการ ออกไข่เร็ว หรือว่าออกไข่ดก ผมก็จะมีของส่วนผสมอีกตัวหนึ่งอยู่ก็คือ
ครับ
อี เอ็ม
อี เอ็ม
อี เอ็ม อี เอ็ม ครับก็ใส่ไปด้วย
โอ
อันนี้ก็จะ
้
ขี้ไม่เหม็นเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยได้เหมือนกันได้ได้สองอย่างเลยเหมือนกัน
อืม ได้ไข่ดกด้วย แล้วก็ขี้ไม่เหม็นด้วย
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ป้องกันพวก อะไรต่างๆพวกหาพวกอะไรนี้พวกก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็คลุกเข้ากันนะครับ
คลุกให้เข้ากันพ่อเอาไปให้ไก่อะไรบ้างครับผม
เดี๋ยว ไก่ก็มีไก่พื้นบ้านเราแล้วก็ไก่พันธุ์ไข่นะครับไก่พันธุ์ไข่
อ๋อไก่พื้นบ้านไก่บ้านเราก็กิน
กินครับไก่พันธุ์ไข่ก็กินนะครับ
ไก่ไข่ก็กิน
ครับ
แล้วทีนี้ตอนแรกเขากินไหมครับหรือว่าต้องฝึกเขาก่อนครับพ่อ
คือพวกนี้ใหม่ๆพวกไก่ออกจากฟาร์มพวกนี้เขาเขาจะกินแต่หัวอาหารอย่างเดียวเอาพวกนี้ก็เราก็มาฝึกเขาอันดับแรกนะครับก็ให้เขาทยอยกิน
อืม
หน่อยๆไปก่อนนะครับไม่ต้องเยอะ
อ๋อก็คือตอนแรกเราก็ให้หัวอาหารเยอะนิดนึง
ครับให้พวก
แล้วพวกเอ่อแหนแดงพวกอะไรก็น้อยหน่อยแล้วก็ค่อยๆใส่ให้เขาชิน
แหนแดง น้อยหน่อยครับ ครับ ครับ
โอ้
พอเขาชินเสร็จแล้วทีนี้เราก็ลดในการหัวอาหารลงแล้วก็มาเพิ่มแหนแดงกับพวกหยวกกล้วยพวกนี้
โอ้
แทนครับ
แล้วแล้วสูตรนี้พ่อใช้ลดต้นทุนด้านอ่าหัวอาหารได้เยอะไหมครับ
ได้เยอะครับได้เยอะเลยถือว่าได้เยอะเลยนะครับ
อืม ได้ถึงครึ่งหนึ่งไหมครับพ่อ
น่าจะประมาณเกินครึ่งด้วยซ้ำนะครับ
โอ้เกินครึ่งด้วยซ้ำแปลว่าโอ้โหประหยัดมากเลยนะครับผม
ครับ ครับ ครับเพราะว่าหัวหัวอาหารไก่กระสอบหนึ่งก็ตกประมาณสี่สี่ร้อยกว่านะครับ
อืม
ผมก็จะซื้อมาแล้วครึ่งครึ่งถุงอย่างเงี้ยนะครับครึ่งถุงนี้ก็อยู่ได้ประมาณสักนี้เป็นเดือนเลยนะครับ
ครับ โอ้กระสอบหนึ่งได้เป็นเดือนจากเมื่อก่อนกระสอบหนึ่งนี่
เป็นเดือน ไม่ กระสอบหนึ่งจริงๆอ่ะ ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำถ้าให้ไก่จริงๆไก่ประมาณห้าสิบหกสิบตัวพวกนี้ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ
โอ้โห เนาะไม่ถึงไม่ไม่ถึงเดือนก็หมดกระสอบอันนี้อยู่เป็นเป็นเดือนแล้วยังไม่หมดกระสอบโอ้โห
ครับ เป็นเดือนเลยครับ ครับ อยู่เป็นเดือนเลย
ประหยัดจริงๆนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับได้สาระความรู้การลดต้นทุนอาหารนะครับให้ไก่เนาะ
ครับ
ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ให้เพื่อนๆไปทดลองแล้วก็ติดตามดูนะครับ
ครับ ครับ
ว่าช่องของผมนี่จะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับก็ช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอบพระคุณพ่อมากเลยครับที่มาแบ่งปันความรู้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ